ถ้าผู้หญิงดูด้วยนะเนนถ้าผู้หญิงทำยังไงให้แบมือ ผู้ชายให้กับมือดูด้วยนะ
ยืนเฉยๆก่อนยืนเฉยๆเดี๋ยวเขาเดิน
ผู้หญิงแบมือ เข้าท่า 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 แบมือผู้หญิง ผู้ชายให้ได้เลย หยิบได้ เนนจำไว้ด้วยนะผู้หญิงแบมือ เนนจำด้วยนะเดี๋ยวเขาเข้าแถวรอบสองนะจำหน้าไว้นะ ชาวบ้านน่ารักน่าสนุก
ก่อนยืนเฉยๆยืนตรงๆเดี๋ยวเขาเดินมาเดี๋ยวเขาเดินมาเอง
นี่แหละคือมาทำบุญของ พระป่า
ตอนยืนตรงนี้ตอนไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวเขาเดินมา
ให้ความสุขกับเด็กๆชาวเขา
เออให้เขาล้วงก็จบเลย
เด็กๆมีความสุขเนี่ยเป็นบุญ
แต่อยู่ที่เนี่ยเอ้ยอย่าแป๊บนึง นี่ตรงต่อก่อนนะ
เอาให้จบเอาให้จบ
ตรงต่อนะ
ตรงต่ออะไรแล้ว
เฮ้ยเอาเนาะ
อย่าแย่งห้ามแย่งห้ามแย่งหยุด หยุดหยุดหยุด ก็เห็นไหม
ไม่แย่งกันลูกก่อนต้องเป็นคนแจกเอง เดี๋ยวเห็นปะเขาแย่งกันอ่ะต่อถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
นี่ได้ยังอันแน่ อันแน่ เขาจำได้นะเขามีหลักฐานนะเนี่ย
ตรงต่อไปเลย
ไม่ต้องส่งต่อให้ห้ามเลยนะ
นี่ไม่กินทีเด็ดนู่นไปเข้าแถวใหม่แล้ว
มีเอาไว้ที่อื่นอีกนะ
ทีละคนนะ ผู้ชายได้ไหม ไปจัดก่อนนี่ยังไม่ได้
ก่อนให้เลยให้เลย
นี่
คนละอันลูกคนละอัน คนละหยิบเลย โอเคปิดฝาเดี๋ยวไปแจกที่อื่นต่อ
มาปิดฝาก่อนมาเอาไว้ในนี้ อ๋อนู่นยังไม่ได้ใช่ไหม
เอาไปดิไปดิ
ไอ้อย่าเพิ่งอย่า ไปลูกไป
สองคนนะสองคน
น้องได้แล้วอีกคนนึงได้แล้ว
เอาฝาไว้ตอนโต
เอาไว้ตอนโต
ตอนโตนะ อ้าว